3 device ที่น้องๆจะต้องรู้ก่อนที่จะไปโลก Metaverse นะคะ ข้อที่ 1 ก็คือ VR ค่ะ VR ก็คือ Virtual Reality ก็คือแว่น VR ที่น้องๆเคยเห็นแล้วใช่ไหมในโลกของ ในเกมอ่ะถ้าน้องคนไหนเคยเล่นเกมอ่ะน้องจะรู้จักแว่น VR VR ตอนนี้ขายดีมากเพราะว่า Facebook เนี่ยเขาออกHorizon World มา เพราะฉะนั้นในต่างประเทศในอเมริกาหรือในยุโรปเนี่ยOculus Quest 2 เนี่ยขายดีมากนะ เมื่อก่อนเนี้ยราคามันเป็นหลักแสน แต่นะปัจจุบันนี้มันแค่ 400 เหรียญสหรัฐ 400 เหรียญ US ดอลลาร์เท่านั้นก็ประมาณ12,000 13,000ประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นราคามันเริ่มลงแล้ว เพราะว่าอะไร เพราะว่าคำว่า Metaverse คำว่าเกมคำว่าอะไร คือโลกเรามันกำลังจะเปลี่ยนแปลงอะ่ะ มันทำให้ทุกอย่าง demand มันเพิ่มขึ้น ทำให้ราคาของ Oculus Quest เนี่ยมันลดลงนะคะ เพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่เราสามารถจับต้องได้แล้ว VR ตัวนี้มันถูกลงเพราะว่า demand supply เนี่ยของตลาดความต้องการของตลาดลูกค้าเนี่ยมันเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นการผลิตของโรงงานเนี่ยมันผลิตได้มากขึ้นทำให้มันสามารถทำราคาได้ถูกลงนะคะเข้าไปมีส่วนร่วมในโลก Metaverse ในโลกของ Horizon World หรือว่าน้องไปเล่นเกมอะไรต่างๆ ในโลกของ Metaverse เนี่ยน้องจะต้องมีแว่นอะไรคะ แว่น VR Virtual Reality ตัวนี้ด้วยนะคะ ข้อที่ 2 Hardware Device ที่น้องจะต้องรู้ในโลกอนาคตในโลกของ Metaverse ก็คือ AR ค่ะ AR ก็คือ Augmented Reality นะคะ Augmented เนี่ยมันก็คือ AR ตัวเนี้ยตอนเนี้ย Samsung กับ Microsoft อะค่ะเขาจับมือกันเขาร่วมมือกันอนาคตเนี่ยเราสามารถเดินไปไหนมาไหนแล้วมันก็จะมี Metaverse ซ้อนขึ้นมาในแว่น AR อีกทีหนึ่งนะคะ มันไม่เหมือนกับแว่น VR แว่น VR เนี่ยมันเข้าไปอยู่ในโลกโลกนั้นเลย เราอาจจะต้องอยู่ที่บ้าน อาจจะต้องอยู่ในที่ของเรา แต่ AR เนี่ยมันสามารถที่จะเดินไปไหนมาไหนได้ มันมีทั้งโลกจริง และโลกเสมือนจริงมันซ้อนกันอย่างนี้นะคะ เขาเรียกว่า AR AR มันก็เหมือนกับโลกเสมือนมาทับโลกจริงอีกทีหนึ่งนะก็มีทั้งแว่น VR แว่น AR และข้อที่ 3 นะคะ คือแว่น MR ค่ะ MR คือ Mixed Reality นะคะ Mixed Reality เนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นโลกของในอนาคตไปเลย เป็นโลกของเว็บ 4 ไปเลย โลกของ Metaverse ไปเลย ซึ่งอันเนี้ย MR ยังไม่มีคนที่จะผลิตได้ เพราะว่ามันต้องเรื่องของเทคโนโลยีของ 5G 6G ในอนาคต การที่เราจะเป็น Metaverse ได้จริงๆ เนี่ย บางคนน่ะเขาบอกว่าประมาณ 10 ปีใช่ไหม แต่ตอนนี้มันย่อโลกมาแล้ว มันอาจจะเหลือ 5 ปีหรือ 8 ปีก็ได้ ไม่มีใครรู้นะคะ เพราะฉะนั้น MR เนี่ยมันมาแน่ แต่ MR Mixed Reality เนี่ยมันจะมาเมื่อไหร่ มันจะต้อง มีการพัฒนาซอฟต์แวร์เพิ่มขึ้น ซอฟต์แวร์นี่ก็คือพวก cloud technology เรื่องของ 5G 6G พวกนี้นะ มันจะต้องพัฒนาร่วมกันด้วยทั้งฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์นะ เมื่อก่อนเนี้ยเรามีเว็บ1ใช่ไหม 1.0 เนี่ย เราก็จะเล่นแบบ www. ไอ้พวก sanook.com พวกหรรษา เคยทันหรรษาไหมพันทิป .com อันนี้ก็คือเว็บ1ซึ่งตอนนั้นเราก็มองว่าเฮ้ยมันคืออะไรวะ w w w มันก็เราก็ไม่ได้ตกใจอะไร เพราะตอนนั้นคือตอนนั้นอะพี่เป้มันยังตอนนั้นพี่เป้อะยังเด็กอยู่ด้วยนะ ยังเข้าห้องคอมพิวเตอร์เล่นแชทเล่นอะไรเล่นไฮไฟอย่างเงี้ยจำได้จำไฮไฟได้ไหมคือตอนนั้นมันก็แบบ World Wide Web มันเพิ่งมาอินเทอร์เน็ตมันเพิ่งมาเราก็ตาสีตาสาเราก็ไม่รู้เรื่องอะไรใช่ไหมเราก็เรียนไปแล้วก็ ก้าวทันโลกตามเขาไปประมาณนี้นะคะ พอเว็บ 2 เข้ามาเนี่ยมันเริ่มเข้าสู่โซเชียลมีเดีย เราทุกคนเนี่ยเราเริ่มรู้จักอินเทอร์เน็ตแล้ว เราก็เริ่มเข้าพวกแชทต่างๆ พวก Facebook Instagram โซเชียลมีเดียต่างๆ เนี่ยเราเริ่มมีตัวตนในโซเชียลมีเดียเราเริ่มโพสต์ ขายของเราเริ่มโพสต์ชีวิตประจำวันเราไปเที่ยวไหนมาบ้างอะไรต่างๆ นานานะ อันนี้คือเว็บ 2 ถ้าเว็บ 3 เนี่ยมันก็คือเว็บบล็อกเชนน้องคนไหนที่เล่นพวกคริปโตเคอเรนซีน้องจะรู้จักคำว่าบล็อกเชนบล็อกเชนมันก็จะมีพวก NFT ที่อยู่ภายใต้ของระบบของบล็อกเชน บล็อกเชนเนี่ยมันดีตรงที่ว่ามันสามารถที่จะตรวจสอบได้ มันมีความชัดเจนนะคะ มันเป็นแบบ decentralized อะทุกคนสามารถที่จะตรวจสอบในบล็อกเชนได้ บล็อกเชนมันไม่สามารถที่จะมาแฮกเกอร์กันง่ายๆ นอกจากว่าเราจะเอา keyword ของเราเอา password ของเราเนี่ยไปยื่นให้เขาเองนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าระบบบล็อกเชนนะ แล้วเว็บ 4 เนี่ยก็คือเว็บของ Metaverse ทำไมพี่เป้ถึงต้องให้น้องๆโฟกัสเรื่องของ Metaverse เพราะว่าน้องคนไหนที่เริ่มเข้า เริ่มจบการศึกษาก็จะเริ่มมองหางาน เริ่มมองหาธุรกิจใช่ไหม เพราะฉะนั้นในโลก Metaverse เนี่ยมันทำธุรกิจได้แน่ ๆ เหมือนกับที่พี่เป้เคยยกตัวอย่างดาวอังคาร ตอนนี้ เทสลาเนี่ยเขาเริ่มที่จะเอาจรวดขึ้นไปดาวอังคารแล้ว แล้วในอนาคตเนี่ยเรามนุษย์เนี่ยสามารถขึ้นไปดาวอังคารได้ สามารถไปทำธุรกิจบนดาวอังคารก็ได้ซึ่งนะ whatever ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าทางเทสลาเนี่ยเขาสามารถที่จะขึ้นไปดาวอังคารได้แล้ว เพราะฉะนั้นพี่เป้กำลังยกตัวอย่างเปรียบเทียบให้เห็นว่า Metaverse มันก็เหมือนเป็นที่โล่งๆอ่ะ ลองเข้าไปสิ ลองเข้าไปใน sandbox หรือเข้าไปเล่นใน ลองเข้าไปดูอะ Metaverse เนี่ยมันคือพื้นที่โล่งๆที่เราสามารถที่จะทำพื้นที่ของเราสร้างพื้นที่ของเราสร้างบ้านสร้างโซฟาสร้างบ้านสวยๆงามๆแล้วก็มีนู่นมีนี่ในอาณาจักรของเราได้เลยอ่ะอันนี้เขาเรียกว่า Metaverse เพราะฉะนั้นในโลกของดาวอังคารแล้วก็ในโลกของ Metaverse เนี่ย ทำธุรกิจได้แน่เพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นพื้นที่โล่งๆมันยังไม่มีสิ่งปลูกสร้างมันยังไม่มีอะไรเลยอ่ะแล้วน้องคิดดูนะน้องเป็นต้นน้ำอ่ะต้นน้ำที่จะสามารถทำธุรกิจได้ถ้าน้องเข้าใจคำว่า Metaverse น้องเข้าใจระบบหลังบ้าน Metaverse มันคืออะไรแล้วน้องเข้าใจคำว่า Hardware Device เนี่ยมันมีอะไรบ้างตรงนี้นะพี่เป้ถึงตระหนักย้ำนักย้ำหนาว่าให้น้องอ่ะศึกษาก่อนนะคะถึงแม้ว่าโอเคตอนนี้ Metaverse มันยังไม่มามันอาจจะมาอีก5ปีหรือ8ปีหรือไม่แน่มันอาจจะย่อลง3ปีก็ได้นะคือเราไม่รู้ไง เราไม่มีใครรู้อนาคตอะเมื่อก่อนรู้ไหมว่าอินเทอร์เน็ตมันจะเข้ามาไม่รู้เมื่อก่อนรู้ไหมว่าไอพวกอะไรนะ เพจลิงก์อะปี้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 เราว่ามันก็สุดยอดแล้วนะสามารถตามตัวเพื่อนได้ย้อนไปก่อนหน้านี้ก่อนที่พี่เป้จะนัดเพื่อนเนี่ยจะต้องนัดที่น้ำพุตรงสยามตรงนี้แกยืนรอฉันตรงนี้นะมันไม่มีโทรศัพท์มือถือแต่พอก้าวข้ามมาตรงโทรศัพท์มือถือเนี่ยเริ่มมีแพ็คลิงก์เริ่มแบบฉันรอแกตรงนี้นะเวลานี้นะแพ็คลิงก์มันเริ่มติดตามตัวได้ใช่ไหมแล้วก้าวจากแพ็คลิงก์ขึ้นมามันก็จะเริ่มเป็นโทรศัพท์มือถือโทรศัพท์มือถือแล้วก็มา PC มาเป็นคอมพิวเตอร์ที่ตั้งโต๊ะที่บ้านต่อมาคอมพิวเตอร์ PC ที่บ้านเนี่ยต่อมามันก็จะเป็นละเป็นโน้ตบุ๊กที่เราสามารถที่หิ้วไปนู่นไปนี่ได้แล้วก็มา iPad แล้วก็มาสมาร์ทโฟนแล้วอนาคตมันก็คือ Metaverse ที่เราจะต้องใส่แว่น AR VR เนี่ยมันจะต้องอยู่ในพื้นที่ของเราแต่ AR และ MR เนี่ยเราสามารถใส่แว่นอันนี้ถนนเดินไปไหนมาไหน MR เหมือนกันนะในโลกอนาคตมันจะต้องมา AR และ MR แต่ตอนนี้ VR มันมาแล้วนะคะในโลกของเกมในโลกของ Metaverse นั่นแหละนะคะวันนี้วันที่30ธันวาคม2564นะพี่เป้ก็ขออวยพรนะคะให้น้องๆนะคนที่กำลังคิดว่าในอนาคตเนี่ยจะทำอะไรดีทำธุรกิจอะไรดีทำธุรกิจขายของออนไลน์อยู่นะคะก็ขอให้น้องปังๆเฮงๆนะแล้วก็ในอนาคตถ้ายังคิดไม่ออกว่าเราจะต้องทำอะไรเพื่อที่จะได้เงินมาง่ายๆหรือเงินมาที่แบบ คือพี่เป้เชื่อนะพี่เป้มีความเชื่อว่าไอตัวของ Metaverse เนี่ยมันสามารถที่จะโกยเงินได้นะคะถ้าเรามองเห็นช่องทางนะตรงนี้ก็อยากให้น้องๆนะคะโฟกัสไอตัวทำธุรกิจบนโลก Metaverse ไม่ใช่แค่เล่นเกมอย่างเดียวนะคะคำว่า Metaverse เนี่ยมันมีอะไรอีกมากมายก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ตามช่องพี่เป้นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นะสวัสดีปีใหม่นะคะ Merry Christmas and Happy New Year ค่ะบ๊ายบา ย เจอกันใหม่จ้ะน้องๆ ปีหน้า